สวัสดีค่ะ เช้านี้เปิดร้านกันหน่อยนะคะ เตรียมส่งกันแล้วค่ะ ชุดนี้เป็นชุดโต๊ะพื้นท็อปไม้ยางนะคะ ขนาดโต๊ะจะเป็นขนาด 70คูณ1เมตร20เซนติเมตรค่ะ มาพร้อมเก้าอี้หัวโล้นนะคะ ชุดนี้มาแนว loft style ค่ะ เก้าอี้ของเรานะคะ ขาจะเป็นขาเหล็กนะคะ ส่วนตัวโต๊ะนะคะ จะเป็นขาไม้พื้นท็อปปูด้วยไม้ยางนะคะ เคลือบด้วยแลกเกอร์แล้วขาจะเป็นโทนสีดำนะคะ สำหรับท่านที่กำลังมองหาอยู่นะคะ โต๊ะอาหารโต๊ะกินข้าวใช้ในบ้านร้านอาหารนะคะออฟฟิศสำนักงานได้หมดเลยนะคะ มีหลากหลายขนาดให้เลือกชมนะคะ ติดต่อสอบถามและชมได้นะคะ ที่เพจค่ะอยุธยาโต๊ะไม้ ติดต่อสอบถามโดยตรงนะคะ 0898074576 ค่ะ ของเรามีทั้งงานไม้และงานเหล็กนะคะ งานทำสีและงานเคลือบนะคะ นำผลงานมาฝากกันเช่นเคยค่ะ คิดถึงงานเฟอร์นิเจอร์ งานไม้งานเหล็กคิดถึงอยุธยาโต๊ะไม้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ